ชอบกินทุกอย่างอืม
รสชาติที่แปลกใหม่ไม่ผิดหวัง
อร่อย
กินหมดแล้ว เอากินไม่ สวัสดีค่ะ รายการทีวีเวอร์วันนี้นะคะกลับมาเจอกับใครพิจิ soundtiss กับ
น้องไอด้าไงค่ะปรบมือค่ะ เหมือนมีคนแบบว่า back up อยู่
เออวันนี้นะคะเราจะมาเปิดร้านใน ไอ จี นะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารทั้งของคาวแล้วก็ของหวานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันโควิดอ่ะมัน
comeback ปะ
มัน comeback อย่างเต็มภาคภูมิแล้วเราก็รู้สึกว่าหลายๆคนช่วงนี้ก็คงจะต้องแบบ
อืม
work from home ใช่ไหมเราก็ต้องมีการสั่งอาหาร delivery กันเกิดขึ้น เราก็เลยเอาร้านอาหารใน ไอ จี นะคะมา review ให้ดูในวันนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราเลือกมาจะเป็นร้านไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่อะไรเงี้ยยอด follow คือหลักสิบหลักร้อยอะไรแล้วก็เลยจะมาช่วยผู้ประกอบการใน ไอ จี ทุกคนนะคะจริงจังปะ
จริงจังจริงจังว่าเป็นคนแบบว่าจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อ่ะอันนั้นคือเหตุผลหนึ่งเหตุผลที่สองก็คือหิวแต่ที่
หิว
อี พี แรกอะทุกคนเราทำไปแล้วตอนนี้ก็คือกระแสตอบรับเนี่ยก็
ล้นหลาม
ล้นหลาม
ถาโถมเออ
คนดูประมาณสี่ล้าน
ใช่ก็ subscribe คือพุ่งแล้ว
เออประมาณแปดล้าน
เออแปดล้านแล้วโอ้โหเราเล่นไปสมัครแอคแล้วก็มากด subscribe เพิ่มด้วย
อ่ะรอเล่นขำๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะคะเราจะเริ่มจากของหวานก่อนเพราะว่าวันนี้เนี่ยของคาวเนี่ยจะมีแค่สองร้านนะแล้วของคาวสองร้านนั้นก็คือของเยอะมาก เริ่มแรกนะคะเริ่มด้วยร้านนี้เลย
ร้านนี้งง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 ง
อ่ะงององอ
งงงง
งองอ
ต้องยิ่งใหญ่ปะ
อ่ะขอใหญ่กว่านี้
แทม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 
ร้านนี้นะคะชื่อร้านว่า jojiko jojiko นะคะร้านนี้ตอนเห็นครั้งแรกอะคือแบบอยากกินเลยเพราะว่าน่ากินมากอันนี้นะคะจะเป็นบราวนี่
อยากกิน
red velvet นะคะชิ้นใหญ่เป็น feel เค้กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้จะเป็นบราวนี่ปกติจริงๆร้านนี้อยากช่วยมากคือเขาทำดีมากทุกคนเดี๋ยวแปะภาพใน ไอ จี ดูคือดูภาพใน ไอ จี เขาดิมันเวอร์เนาะ
อืมโอเวอร์
คือสวยงามแล้วคือแบบว่าดูแพงอ่ะคนดูตั้งใจทำมากแล้วเนี่ยตอนทักไปบอกเขาว่าจะ review ให้เขาบอกว่าเกือบท้อกับการโปรโมทแล้ว
โอ้ยเอ็นด
เออคือแบบเหมือนูคนยังเห็นน้อยอยู่อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวมาลอง
อ่าอ่า
Red Velvet ก่อนหนึ่งเราจะมีช้อนกลางไง
เดี๋ยวเราจะมา ลอง จุดจุดจุด
อ่ะตักเข้ามา คือส่วนตัวชอบกิน Red Velvet มากไอ้ด้าชอบกิน Red Velvet หรือเปล่า
ชอบกินทุกอย่าง
<laughs> เชื่ออ่ะหนึ่งสาม อ
อื
ื
ม
มละมุนมากอ่ะ
เนื้อสัมผัสดีมากดีมากอืมอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ใครได้กิน
มันมีความจุยซี่นิดนึง คือมันจะไม่เป็นบราวนี่ที่แห้งเกินไป มันจะมีความหนึบๆ
อืม
แล้วก็ Red Velvet ส่วนตัวชอบ เพราะว่ามันจะมีความเปรี้ยวของตัวครีมชีสนิดนึง แล้วคือมันแบบ
เหมือนมันปรับอะมันทำให้ไม่เลี่ยนไม่แบบอืม
ใช่ วาซาน <laughs> อืม
บ้าบาย อืม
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 อืม อ่ะเดี๋ยวลองกินบราวนี่สักหนึ่งวันนี้เราอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้กินหมดเพราะว่าถ้ากินหมดเนี่ยตอนจบคลิปเราอาจจะต้องตัดขาทิ้ง
อ่ะ อืมเลขรถหนึ่ง รู้เลยว่าเขาใช้วัตถุดิบที่มันเกรดดี
เหมือนกับว่าช็อกโกแลตที่ import จากต่างประเทศ
เดี๋ยว
เฮ้ยแต่ว่าร้านนี้ดีจริงทุกคนบราวนี่เขาจะมีความจุยซี่มากคือมันไม่แห้งเลย
อืมจริง
ชอบมากประทับใจแล้วก็ไอจีเขาแบบทำดีมากทุกคนรูปสวยวิดีโอสวยคือแบบคืออยากให้มีคนรู้จักร้านนี้เยอะกว่านี้มันดีมากอะก็เป็นแบรนด์ที่ถ่ายรูปมาแล้วแบบเรานึกว่ามันขึ้นห้างอะแต่ไม่ใช่คือทำในไอจีเฉยๆอะไรเงี้ยดีมากบอกเลยว่าร้านเนี้ยเยี่ยมจริงๆ
พอ อืม
ร้านต่อไปนะทุกคนน่ารักมากชื่อร้านว่า G Eat
ฉันชอบลิ้นคุณมาก
<laughs> G Eat
ดีท
<laughs> จะบอกว่าร้านนี้นะคะตอนเข้าไปดูน่ารักมากเพราะว่าเค้กเขาว่าดูทำเป็นแบบว่า like a sky อ่ะ
มีความแบบ เออเหมือนทะเลไหม ทะเลทราย
<laughs> ของร้านนี้ที่เราอยากกินมากก็คือนี่ค่ะมันคือบานอฟฟี่ทุกคนมาลองกินกันดีกว่า
ปี แล้วก็เริ่ม โอ้ยกยกที่หนึ่งเริ่มได้โอ้
โอ้โหน่ากินโอ้โหน่ากินจังวะ
น่ากินมากมีแบบ
มันเยอะมากเลยอ่ะอันเนี้ย
มันเยอะมาก
อืม
หืม หืม
ดีมาก
และ item มากเนื้อครีมข้างบนอ่ะโอ้โห
อันนี้ดีมากวิปปิ้งครีมไม่เลี่ยนเลยแล้วช็อกโกแลตดีกล้วยดีแครกเกอร์ที่อยู่ข้างล่างก็คือบดละเอียดแบบกินแล้วมันแบบ
อืม อาตู่กินอันนั้นอืม
อันเนี้ยกินแล้วเหมือนขึ้นไปบนสวรรค์ที่มีช็อกโกแลตราดอยู่บนหัวที่มีกล้วยโปะอยู่บนก้อนเมฆทีนึง
อันนั้นคือสวนชั้นดาวดึงส์แล้วก็ <laughs> ชั้นดาวดึงส์
<laughs> ที่มีเมฆขลาลอยอยู่ถือสตรอเบอรี่ <laughs>
ที่มีใช่ใช่ อย่างนี้
อื้อหือ
อืม เห็นไหมอือหือ ดี
โอ้ยอร่อยมาก
ไม่ได้เวอร์นะแต่ไปสุดอืม
บรรยายไม่ถูกตอนเนี้ย
จริง
เดี๋ยวลองลองกินอันนี้ด้วยทุกคนอร่อยมากคือตอนแรกเรานึกว่ามันจะเลี่ยนแต่มันไม่เลี่ยนเลยเนาะคือมันกินแล้วมันไม่หวานแบบไม่หวานแบบอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันมีความละมุนกินแล้วมันแบบนุ่มในปาก
ครีมข้างบนอืม อืม อืม อันเนี้ยไม่มากไม่น้อยเกินไปแบบพอดี
ใช่พอดีมากนี่
บางทีจะเจอปิ้งเยอะไปจะทำให้เลี่ยน
ใช่แล้วบางคนใช้วิปปิ้งครีมไม่ดีแล้วมันมันเกินกลายเป็นรสชาติมันแต่อันเนี้ยโอ้โหวิปปิ้งครีมแบบเบาแบบกินแล้วเหมือนเคี้ยวก้อนเมฆอะละลายในปาก
อืมอืม อืม ที่สุด
อ่ะลองกันอันนี้
เค้กบ๊อบน้องชื่อว่า Good Morning Sun เอ๊
เอ๊ Good morning sun
Good น้องเนี่ยเป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะตรงกลางจะเป็นช็อกโกแลตฝัดเข้มข้นและก็เจ้มจนที่สุดในโลกเลยแล้วก็ใครที่เป็นสายช็อกโกแลตอะน่าจะต้องแบบชื่นชอบต้องลองว่า
อู้ อย่างงี้ <laughs> ร้องไงนะ ร้องไงนะ
พอเถอะ
<laughs>
<laughs> จะบอกว่าราคาแบบน่ารัก
เท่าไหร่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
บาบอ
โอ้ยจะไปเชื่อเขาได้ยังไงราคาเนี้ย
เราขำกันเองอยู่ตอนนี้รู้ปะคนอื่นเขาจะขำกับเราไหมเนี่ย
ไม่รู้
ทุกคนถ้าขำกดหนึ่งถ้าไม่ขำไม่ต้องกดเพราะอาย <laughs> ฉันจะกินท้องฟ้าอันสดใส
ตู่จานจะแตกก่อนแม่
มันสัมผัสกันไม่ได้ เดี๋ยวอันตราย
แต่
แต่นะ
เรียบร้อย
กูจะไม่ให้ช้อนมันโดนกัน
<laughs>
เอากินไม่
ไม่รอ
อะไรวะเนี่ย ไม่รอกูเลย
ลืม
หิวเหรอ
ลืม
ไม่รอกูเลย
ลืม มันแบบว่ากำลังจะถึงแต่ว่ายังไม่ถึง
ถึงคออย่างนะเมื่อกี้
อืม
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 เดี๋ยวเค้กนุ่มมาก ช็อกโกแลตไม่เลี่ยนเลย
ตรงหน้าที่ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นครีมเลี่ยนๆอะ
ไม่เลี่ยนเลยคำแรกแล้วแบบ
ไม่เลี่ยน
อร่อยกลมกล่อมคือช็อกโกแลตอะมันจะมีความหวานนิดๆแต่ว่าก็มีความขมอยู่หน่อยๆซึ่งไม่
อืม คนที่แบบสายช็อกโกแลตอะน่าจะแบบ
อืม
love อะ love love you อย่างนี้เลย
อันนี้ก็คือเอาไป happy birthday เพื่อนอะคือเลิศขนาดมันกระทัดรัด
แล้วราคา เหลือสิ่งที่เรียกว่าคุกกี้อืม
อื
อืม
มคน
อืมอืม
มันคือคุกกี้บราวนี่ของจริง มันกรอบนอกนุ่มใน มันเข้มข้นอะเราช็อกโกแลตคือกินแล้วดูเลยว่าแบบเป็นช็อกโกแลตเกรดดีอะ
อืม เออ
สรุปร้านนี้คือ เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆ
ร้านต่อไปนะคะ เป็นร้านที่ไอด้ารอคอยมาก
ปกติอะชอบขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็มอยู่แล้วพอมีร้านนี้เข้ามาแบบ
เติมเต็มในชีวิต
ใช่ชิ้นส่วนที่ขาดหายโอ้
โอ้เขามีสองรสนะคะ ทั้งช็อกโกแลตแล้วก็ไข่เค็ม กล่องละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
สุดแสนถูก
เออราคาดี เดี๋ยวเรามาลองอันนี้ก่อนแล้วกัน
มาอืมอืม
อืม
ดีจริงเพราะหนูเคยกินหนู <laughs> เป็นเด็กขึ้นมาไม่คือปกติแล้วแป้งอะบางร้านก็คือแข็งร้านก็แห้งแต่อันนี้คือแบบพอดีแล้วมันตัดกับไส้ลาวาข้างในทุกคน
มันจะมีความนุ่ม มีความหนึบนิดนึง
โอ้ทุกคนดูดูไส้
อ
อื
ื
ม
ม อืม
อืมมัน
เออใช่ว่ามันจะมีความมันๆนิดนึงอะ
หวานอืมมัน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 แบบอร่อย
ชอบที่มันมีรสสัมผัสที่มีความมันๆนิดนึงอะไรเงี้ยชอบไข่เค็มก็คือจุกไส้ทะลักของจริงเจอบางอันอะคือแบบไส้แบบเหมือนงกอะ
อืม ไอ้ นึกเอ้า <laughs> ไม่เลย
อันนี้คือแบบไส้ทะลักมากทุกคน เก้าสิบเก้า บาทไปซื้อกันได้นะคะ ชื่อร้านว่า สาม บี พี เอ เค ไป search ได้ใน ไอ จี นะคะ
เพราะว่าร้านนี้เยี่ยมจริงๆ
ร้านต่อไปนะคะทุกคนเป็นร้านที่เราอะนำเสนอมากเพราะว่าอยากกินอะไรแบบนี้มานานแล้ว
วันนี้ที่เราคอย
วันนี้ที่รอคอยของจริง อันนี้นะคะ ชื่อร้านว่า Madame Offy นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นช็อกโกแลต bomb เขาจะส่งมาให้แบบนี้เลยทุกคน คือรู้สึกว่ามันสามารถเป็นของขวัญได้คือมันจะเป็นช็อกโกแลต
อืม
bomb ซึ่งวิธีการทำก็คือเอาตัวช็อกโกแลตตัวนี้ใส่ลงไปในแก้ว แล้วก็เอานมที่แบบร้อนๆน่ะ เออ เทใส่เข้าไป แล้วตัว bomb อ่ะ มันจะแตกตัวออกมา แล้วข้างในอ่ะก็จะเป็นตัวมาร์ชเมลโล่แบบนี้
อุ้ย น่ารักเป็นรูปหัวใจด้วยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
คือจะบอกว่านมที่ใส่ลงไปที่ใช้อ่ะไม่ใช่นมแพงด้วยนะ เมื่อกี้นมอะไรวะ
นมโรงเรียนอะ
นมนมโรงเรียน
นมโรงเรียน ใช่จะใช้นมโรงเรียนจ้า อยากรู้เหมือนกันว่าช็อกโกแลตอันนี้จะเปลี่ยนนมโรงเรียนให้แบบว่า
เนื้อสัมผัสเออ
เนื้อสัมผัสมันเป็นยังไง อันนี้นะคะ ลูกละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ
อุ้ยหกกดศูนย์ไม่หกกดเก้าเฮ้ยไม่หกเก้ามาหกว่ะ
อืมหอมนะ เหมือนฮอตช็อกโกแลตที่กินตามร้านแพงๆอ่ะ
จริง เคยดูซีรีส์เกาหลีปะที่แบบอากาศหนาวๆแล้วกินช็อกโกแลตแบบร้อน
แต่เวลาหนาวมันไม่กินหรอกช็อกโกแลตอะมันกินโซจูไซด้า
ๆอืม
โห
ดูหน้า
กินเลยนะครับทุกคน อ่า ดื่มดื่มดื่ม
ตากล้องเป็นไรอะ อร่อยไหม
เออ อร่อยมาก
โอ้โห
อร่อย อร่อยมากๆเลยอ่ะ
ไม่ react เราเขามีแค่นั้นจริง มันคือ hot chocolate ของจริง ไม่รู้ว่าเพราะว่านมเรามันร้อนไม่พอหรือเปล่านะ แต่ว่ามันจะมีความเป็น texture ของแบบเม็ดช็อกโกแลตเล็กๆซ่อนอยู่แล้วเวลากินอ่ะมันจะมีเนื้อสัมผัสนิดนึงซึ่งอันเนี้ยชอบมาก
เออ เออ พอมันพอมันสัมผัสความเข้มข้นของนมอ่ะฟินมากเวอร์
อืม <laughs> หุยอร่อยมากอ่ะ
อร่อยจริงคืออยากกินให้หมดแต่ว่าแบบกลัวท้องแบบไม่พอโอเค
กินหมดแล้ว
กูจะบอกว่ากูกลัวท้องไม่พอถึงร้านสุดท้าย อืม
เก่งมาก
อืม
ร้านนี้มันเยี่ยมจริงๆ
ไม่รอกันเลย
มาถึงร้านต่อไปนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าวาราเบคเฮาส์นะคะ เขาส่งมาทั้งหมด สี่ อย่างนะคะ ก็จะเป็นบาร์ชีสเค้กนะคะ เลมอนเค้ก แล้วก็บราวนี่คุกกี้ ร้านนี้ก็จะเป็นคอนเฟลกรสชาติคาราเมลนะฮะ เราเริ่มที่อันนี้เลมอนเค้กคือไม่เคยกินอันนี้อะหนึ่งซ้ำ
ไปกิน
อืม
อืมอืมอืม นี่
รสชาติที่แปลกใหม่อืม
มันมีความหวานอมเปรี้ยวซ่อนอยู่
กลิ่นเลมอนหอมมาก แล้วข้างบนอ่ะมันเป็นไม่แน่ใจว่าเป็น white chocolate หรือเปล่าแต่ว่ามันมีความหวานขึ้นมานิดนึงแต่แล้วแบบรสชาติกลมกล่อมมาก
อืม ใช่ เหมือนมันตัดกัน
อืม
มันเลยได้รสสัมผัสสองรสในคำเดียว
อืมจริง อ่ะ ลองกินอันนี้ดีกว่าคุกกี้บราวนี่
มันต้อง
อืม
หนุบหนับมาก
หนึบ อันนี้หนึบจริงโหทุกคนอันนี้อร่อยมาก
อืม
คุกกี้บราวนี่ร้านนี้อร่อยมาก texture ต่างจากคุกกี้บราวนี่ที่กินร้านเมื่อกี้นะ ร้านเมื่อกี้มันจะมีความฉ่ำอร่อยคนละแบบคืออร่อยทั้งคู่
ต่างกัน
แต่ว่าร้านนี้มันจะมีความแบบหนึบ เออเคี้ยวแล้วมันเหมือนมีความแบบยืดหยุ่น
เออ ใช่ใช่อันนี้เจ้มจน
ลอง ลองอันนี้บ้าง
นี่
อืม ฮันนี่คาราเมลดีมาก
อืมทุกคนแป๊บนึงขออีกคำ
อืมกินเพลินมากเลยอ่ะหอมมาก
หอมจริงหอมคาราเมลมากเวลานั่งทำงงทำงานทำนู่นทำนี่แล้วแบบหยิบกินได้เลยอ่ะ
กูก็หยิบไม่อยู่เหมือนกันตอนนั้นหยุดกินยังไงอะปิดก่อนเดี๋ยวไม่หยุด
อืม เอาให้ เดี๋ยวมันจะไม่ถึงร้านสุดท้ายท้องอ่ะกู
อืม
เห็นสภาพจานอาตู่แล้วอ่ะ
จานกูเละจังอะ มาหนึ่งสองสาม อืมละมุนมาก
อืม อันนี้มันดีมากเลยอ่ะเออชีสเค้กดีมากเลยอ่ะทุกคนทำไงดีวะทำไมมันดีขนาดเนี้ย
ชีสเค้กอะเนาะ กินไปแล้วแบบละลายในปาก
ใช่กินดี
กลิ่นดีมากเป็นชีสเค้กที่กลิ่นหอมกับพวกสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยคือเข้ามาก
ใช่เพราะมันตัดด้วยความที่มันแบบละมุนนุ่มลิ้นหวานแล้วพอมีความเปรี้ยวๆของพวกท็อปปิ้งข้างบนอ่ะ
ใช่ อืม
มันยิ่งทำให้แบบส่งเสริมแล้วก็ส่งเสริมให้อร่อย
ยังไงนะ
ให้อร่อย
<laughs> คือที่รู้สึกว่าชอบมากๆก็ชอบทุกอย่าง
เออชอบทุกอย่างร้านเนี้ยนอกจากรสชาติที่ดีแล้วอะกลิ่นอะมันยิ่งสร้างทำให้แบบ
เออ กลิ่นดีมากในทุกๆอย่างสรุปนะคะร้านนี้
เยี่ยมจริงๆ
ร้านต่อไปนะคะชื่อร้านว่า Petite Pastry นะคะจริงๆร้านนี้เคยส่งให้เรากินแล้วอร่อยมากคือเคยกินชีสเค้กของเขามาแล้วอร่อยมากแล้วเอาไปเวฟนิดนึงนะดี
มันพอดีใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้เป็นเมนูใหม่ของเขาจะเป็นตัวชีสเค้กนะคะก็คืออยากกินไงเออเออ
อ่า มองอยู่รอเลย
โอ้เสียง
โอ้โอ้ thank you
มองตาเอาไปเลยหนึ่งดวง
โอ้โห
หนึ่งสองสาม อื
อืม
ม
อืม
ละมุนเนาะอืมทุกคนไม่ผิดหวัง
หวานละมุนละไม
แล้วมันจะมีความเปรี้ยวของบลูเบอรี่
<laughs> ไม่กลัวเราเป็นเพลงแล้วโดนลิขสิทธิ์
ทุกคนร้านนี้อร่อยมากคือตัวชีสเค้กของเขามันจะมีความแบบเปรี้ยวๆนิดนึงด้วยความเป็นตัวครีมชีสอะไรอย่างเงี้ย
อืม มี love cracker นิดนึงแบบว่ามีความแบบมันๆอ่ะ
เออแครกเกอร์เขาดูมีรสชาติมากกว่าร้านอื่นที่เคยกินนิดนึง
เออ ใช่ ใช่ใช่ so happy
ลองกินบราวนี่ดีกว่า
มาหน้าไหน
หน้านี้ละกันกรุบกรุบ
หน้านี้เหรอนึกว่าน่ารัก
มาแล้วทีมตู่ไอด้า ใครขึ้นเรือนี้มั้งคะ ไม่ใช่กูแล้วคนนึง
กูไม่ขอขึ้นด้วยละกันนะ มาหนึ่งสองสาม
อืม
เฮ้ยละมุนมาก
เฮ้ยทำไมทุกร้านที่ส่งมาบราวนี่มันดีขนาดนี้วะ
อืมใช่ปะทุกคนช็อกโกแลตอันเนี้ยเข้มข้นมากๆ
เคี้ยวปุ๊บโบท็อกแตก <laughs> มันไม่แห้งด้วยอ่ะอันเนี้ยไม่หนึบเกินไป
อืมใช่ปะไม่ได้เป็นบราวนี่ที่แบบหนึบจนแบบติดฟันอ่ะมันจะมีความกินง่ายอยู่อะไรเงี้ยร้านนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น
อืม อืมใช่
Premium Ingredient Low Sugar นะคะ Bake to Order ส่งทั่วไทยนะทุกคน
อืม ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนในประเทศไทยคุณก็สามารถสั่งซื้อร้านนี้ได้ค่ะ
เป็นใหญ่เพราะว่าอันนี้ยังไง
เยี่ยมจริงๆ
อ่ะทุกคนร้านต่อไปภูมิใจนำเสนอมาก อันนี้ชื่อร้านว่าไข่หนมหวาน
อืม
เขาเรียกว่าพุดดิ้งไข่มุกนมสด
อุ้ยมีรูปรูปหัวใจด้วย
อันเนี้ย ไม่มีรูปหัวใจ
มีปะเฮ้ยกูน่ารักไงเขา
ของไอด้าจะมีตัวมะพร้าวอ่อนด้วย แต่ว่าของเราไม่มีนะคะ ของเราจะเป็นแค่ไข่มุกนมสดเฉยๆ เดี๋ยวมาลองกินกัน
นะ
อืม อืม
อืม
สัมผัสดีมาก ทุกคนอันเนี้ยมันไม่ใช่แบบเป็นไข่มุกหนึบๆนะ มันคือนมสดที่ถูกทำให้มันเป็นกลมๆอ่ะ แล้วพอเคี้ยวไปมันเหมือนตัวเจลลี่อ่ะ
อืม อืม
ที่เคี้ยวไปแล้วมันมีความแบบแตกๆนิดนึงอ่ะ
ใช่ ไม่หวานเวอร์อะทุกคนมันเป็นความหวานที่พอดีทุกคนสามารถแบบทานได้อร่อยอะอยากกินให้หมดเลยของไอด้ามีเนื้อแบบเนื้อมะพร้าวด้วยนะ
อืม ใช่ ทำไมของเธอมี อ๋อใช่ มันมีสองแบบ โมโหว่าโมโห
ใช่ของไอด้าเนี่ยมีเนื้อมะพร้าวด้วยไอ้
เขาอะไม่ผสมแป้ง ไม่ใส่กะทิ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารแต่งกลิ่น น้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มะพร้าวดีเนื้อมะพร้าวดี
มะพร้าวอันนี้ราคา สามสิบห้า บาททุกคน สามถ้วย หนึ่งร้อย บาทนะคะ
เนื้อมะพร้าวดีมาก
ส่วนอันนี้จะเป็นแค่ไข่มุกนมสดเฉยๆนะคะ ไม่มีมะพร้าว
อืม
อันนี้จะราคา ยี่สิบห้า บาท
ทุกคนแล้วเนื้อมะพร้าวเขาให้เยอะนะไม่ได้ให้แบบว่ากระจุ่มกระจิ๋มเด้อ
ใช่สิเธอมีเนื้อมะพร้าวนี่
ร้านนี้มัน
เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริง
ร้านต่อไปนะคะ ชื่อร้านว่า Like a Love Conflect ซึ่งร้านนี้จะเป็นร้านคอนเฟลกซึ่งมีทั้งหมด สามรสด้วยกันนะก็คือ Double Choco Oreo
คาราเมลค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรสต้มยำนะคะ
อุ้ยอยากกินรสต้มยำเออ
เอออยากกินอ่ะ
เพราะปกติคอนเฟกต์อ่ะมันจะเป็นรสที่แบบหวานๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่รสต้มยำมันน่าจะแซ่บ ดี
อืม ต้มยำแบบ ต้มยำจริงๆอร่อยอ่ะมันแซ่บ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 อ่ะ
มันลงตัวมากอ่ะ พี่ออส
มันตัดจากของหวานเมื่อกี้หมดเลยฮะ
ใช่ เหมือนมันเป็นของกินเล่นที่ได้อารมณ์ของคาวอ่ะ
อืม
เปรี้ยวหวาน
ใช่มันได้รสหมดเลยอ่ะได้รสเปรี้ยวได้รสหวานมีเผ็ดหน่อยๆนี่ไม่กินเผ็ดแต่นี่เผ็ดแบบโอ้กินได้
เออ เออมันอร่อยมากมันเหมือนกินต้มยำจริงๆ
ใช่ อร่อยอ่ะเนื้อ
ทุกอย่าง เจ็ดสิบห้า บาทหมดเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองกิน
อืม
Double Choco Oreo
อื
อืมอร่อย
ม โอริโอก็อร่อยนี่เป็นคนชอบกินโอริโอดีเขาทำออกมาดีอ่ะ
ดีมากเพราะว่าเนี่ยชอบกินคอนเฟลกกับโอริโอ
อืมอ่า
แล้วตอนเนี้ยเขาเคลือบมาให้เรียบร้อย เนี่ยเรากินคาราเมลซิ อร่อยเนาะ
อืมอร่อย
เอาจริงอะตอนเนี้ยเลิกต้มยำมาก
อืมรักต้มยำอ่ะเพราะเราชีวิตติดแซ่บก็เลยรักต้มยำแต่
แต่ไม่ใช่ว่าอย่างอื่นไม่อร่อยนะ
แต่อร่อยทั้งสามเลย
อร่อยมากเนี่ยตัว Double Choco Oreo อ่ะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เรากินของหวานไปเยอะมากจริงๆ
ใช่
อันเนี้ยอร่อยมากทุกคน เพราะว่าดูดิ ตัว Oreo เขาก็เคลือบมาให้แบบแน่นมากคือกินแล้วไม่มีชิ้นไหนที่แบบโล่งอ่ะร้านนี้เนี่ยช่าง
อืม จริง นี่ เยี่ยมจริง
จริงๆ ร้านต่อไปนำเสนอมากในที่สุดเราก็มาถึงของคาวกันแล้วทุกคน ของคาวนี้นะอันนี้ไม่ได้อยู่ใน ไอ จี นะ อันนี้อยู่ใน Facebook นะคะ ชื่อเพจว่าเนื้อโคขุนแดดเดียวเนื้อแดดเดียวติ้ดมัน
อืม โอ โห
คือเขาจะมาแบบเป็นเนื้อสดๆนะคะ ที่เขาหมักอะไรมาให้เรียบร้อยเราแค่ทอดนะคะ ซึ่งเราก็ให้แม่เนี่ยทอดให้แล้วเรียบร้อยนะคะมา
เฮ้ยอร่อย
อร่อยแล้วมันนะทุกคน
อืม
มันเขาดีมาก มันของเนื้ออันเนี้ยละลายในปากจริง เมื่อวานกินแล้วแบบ
อืม อืม
อืมเขาหมักมาดีมากเนาะ
อืม อืม
คนอันเนี้ยอร่อยจริงของจริง
อร่อยอ่ะ มันแบบ มันดีอ่ะ มันพอดีอ่ะ ปกติเนื้อมันจะมีความเหนียวเค็มบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่อันนี้คือแบบดี
รสชาติมันกลมกล่อมเนาะ
ใช่ ถ้าสมมติมีน้ำจิ้มแบบว่ากินคู่กันไปอ่ะ
อืม
น่าจะยิ่งแบบ perfect
ยังไม่ต้องกินกับข้าวเหนียว
เออ ใช่
ราคาต่อแพ็คห้าร้อยกรัมสามร้อยสามสิบบาทหนึ่งกิโลกรัมราคาหกร้อยบาททุกคน
อืม อืม
ไม่พูดไม่จาแล้วนะ
อืมตั้งใจกินอยู่ทุกคน
อร่อยมาก เนื้อดีมาก
อยู่จริง
หมักดีที่หนึ่ง
number one
ร้านเนี้ย
เยี่ยมจริงๆ
ร้านต่อไปเป็นร้านที่รอคอยมาก
ตั้งหน้าตั้งตา
เพราะว่าร้านเนี้ยจริงๆแล้วส่งให้เรากินบ่อยมากนะทาง ไอ จี แล้ววันนี้อยากเอามาลง YouTube ให้เขาเพราะว่าอร่อยมากจริงแล้วคือคุณ
จะบอกว่าแค่กลิ่นตอนเนี้ยก็คือดีแล้วก็แบบว่า
ใช่ อันนี้นะคะชื่อร้านว่า
<laughs>
Baby Shim นะคะ อันนี้เป็นร้านที่ขายพวกกุ้งดองแซลมอนดองอุ้ย
ปูดอง
ร้านเนี้ยตอนนี้เขามีโปรโมชั่น อันนี้นะคะเป็น Love Box Set ราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ประกอบไปด้วยยำกุ้งสด กุ้งดองหนึ่งกล่อง และข้าวญี่ปุ่น แล้วก็สาหร่ายหนึ่งชุดนะคะ ไข่ดองนะคะทุกคนสองฟอง ไข่ดองร้านนี้อร่อยมาก แล้วก็น้ำจิ้มสองถ้วย คุ้มมากทุกคนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท คือโคตรคุ้มนะเพราะว่าอย่าลืมว่าอันนี้คืออาหารทะเลนะคะ
จริง
ที่สำคัญคือของดองเดี๋ยวนี้ก็คือราคาราคาแรงที่สุดแล้วอันนี้เขามาขายในราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่ามีอะไรบ้าง
จริง บอกเลยว่า
อันแรกนะคะจะเป็นเบนโตะกุ้งดองซีอิ๊วราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
อืม
ต่อไปเป็นเบนโตะแซลมอนดองซีอิ๊วสองร้อยหกสิบเก้าบาท
แดง
แล้วก็มีข้าวมันปูคานิมิโซะเป็นแบบว่าข้าวผัดมันกุ้ง ซึ่งเราก็เอามันปูมาเทใส่ไข่ดองซีอิ๊ว
นี่โอ้โห
อันเนี้ยอร่อยมาก ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็ปูดองซีอิ๊ว
ที่ฉันรอคอย
สองร้อยสามสิบเก้าบาท
อุ้ยถูกมากปูดองซีอิ๊วทุกคนมันได้เยอะนะ
คนดู เยอะมาก
สองร้อยกว่าบาทเองมันต้องซื้อแล้วไหม
และอันนี้นะคะก็คือเบนโตะ lobster ดองซีอิ๊วและอันนี้ก็คือกุ้งดองวาซาบินะคะทุกคน
อืม กลิ่นดีมาก
ดีมากมาเริ่มกินจากนี่มันต้องมีมันกุ้งด้วยไง
โอ
เออ้ข้าวผัดกุ้งที่มันมีมันกุ้งอยู่
ปู
ดีมาก
อืม
<laughs> มันดีอะมันดี ขอลองกินกับกุ้งวาซาบิ
ดีมาก
ระวังนะระวังนะมันจี๊ดจ๊าดนะ
ดี
เราต้องกินทุกอย่างพร้อมกัน
ดีจริงข้าวผัดมันกุ้งอ่ะคือมันพอดีมากความมันของกุ้งและความข้าวที่มันแบบว่าผสมผสานอ่ะแล้วพอมันมีกุ้งวาซาบิอ่ะพอเอาไปกินรวมกันอ่ะทุกรสชาติมันรวมอยู่ในนี้อะ
อืม
เดี๋ยวขอชิมนี่ก่อนกุ้ง นี่ขอบคุณครับแล้วก็จะมาเขามีสาหร่ายเราก็ต้องกินกับข้าวอย่างนี้ ใส่ข้าวลงไป อ่ะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไป นี่ แล้วเขาก็มีน้ำจิ้มให้ไง แล้วก็เอาน้ำจิ้มเนี่ยใส่ลงไป ลนแล้วหนึ่ง เออตึ๊ดตึ๊ด
ชนเบาๆชนเบาๆโป๊ะตึ๊ด อื
อืม
ม
เนื้อกุ้งมันแน่นน้ำที่เขาหมักอ่ะดีไม่เค็มเกินไปต่อไปเป็นไข่
นี่ขอท้าให้กินเปล่าๆเพราะว่าร้านเนี้ย
ขอท้ายกินเปล่าๆ
ขอท้าให้กินเปล่าๆเพราะว่าร้านเนี้ยอร่อยจริงๆคำใหญ่จริง
โอเค อืม
อร่อยปะ
อร่อยอืม
อร่อยมาก
ไข่แดงคือดึงดึงดึง
ใช่มันแบบมันนุ่มมันแบบมันหนึบเราจะบอกว่าไข่แดงอย่างนี้นะกินกับอะไรก็อร่อย
อืม อืม ทุกคนคือบอกเลยว่าเป็นคนกินไข่ไข่ดองอะมาหลายร้านมากแต่ร้านเนี้ยยกให้เลยอร่อยจริง
อ่ะโอเคโอเค อร่อยจริงไม่เค็มเกินไป
จริงมันมีแบบหวานแล้วก็มีความมันของไข่แล้วก็
อืมทุกคนเราอะไข่ดองถ้าชอบร้านไหนที่สุดนะบอกเลยว่าชอบร้านนี้ที่สุด
อืม ให้จริงๆคำไหนต่อดีคะ
แซลมอนกันบ้างไหม
แล้วก็แซลมอน
แซลมอนเราตัดใช่
ร้านนี้เขาไม่ห่วงนะ
หนึ่งสอง
อืม
อื
อืมเนื้อแซลมอนดีมาก
ม อืมแซลมอนดีมากอะ
มันไม่เค็มไม่หวานแล้วพอซึมเข้าไปในเนื้อแซลมอนนะทุกคนแล้วเนื้อแซลมอนเขาอะนุ่มพอดีละลายในปากประทับใจอะ
ลอง lobster ไหม
อันนี้อยากลอง
lobster มันจะมีความแบบเนื้อแน่น
อืม
และราคาแพงอ่ะฉันให้เธอคนเดียว
เย่เย่
เธอลองกินเปล่าๆก่อนให้รู้ว่าแบบ
รสชาตินี้สัมผัส
ใช่หนึ่งสอง เนื้อเนื้อมันอะ
อืมดูจบแล้วไปกดสั่งเลย <laughs> จริงๆอืม
เฮ้ยตอนนี้เราพูดครบทุกอย่างแล้วนี่
เธอลืมได้ยังไง
อ้าวลืมอะไร
เธอลืมได้ยังไงกดมากกดมาก
ขอโทษได้ไหมกูให้มึงก่อนเลย ไอ้ด้าคุณนักดูดปู
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฉันชอบกินปูที่สุด
วิธีการกินเป็นไงฮะไอด้า
ก็จะจุ่มแล้วก็จิ้มแล้วก็จิ้ม อือหือ
อ
อื
ื
ม
ม
อืม อืม อืม
อืม ไม่พูดไม่จา
ตั้งใจดูดปูมากตอนนี้ เดี๋ยวเราจะ อืม ทำการ
น้องตายแล้วน้องต้องตายอย่างมีเกียรติค่ะนะ
ใช่ น้องต้องให้สมศักดิ์ศรี
เนยบอกขอส่วนบุญน่ะตอนเนี้ย คุณเนยหิวแหละอยากกินแหละ บอกเลยนะว่าร้านเนี้ย เยี่ยมจริงๆ
เอาสุดท้ายของเพื่อนของเพื่อน
อ่ะ
ของเพื่อนกันบ้างอันเนี้ยบอกเลยว่าทีเด็ดเพราะว่าอะไรเพราะเป็นของเพื่อน
โอ้
อืมอันเนี้ยก็คือเป็นยำหมูยอไข่แดงเค็มนี่ปลาร้าคือนัว
โอ้โห เคลียร์ ที่สุด
พี่พูดได้เพราะว่าอะไรเพราะลองมาทุกรสชาติของมันแล้วคาดว่าเนี่ยจะเป็นรสชาติสุดท้ายของมัน
ใช่ ใช่ อันนี้ก็คือมีสูตรแล้ว
อันนี้คือสูตรตายตัวยังตายตัวยัง
แต่ตัวแล้ว
แต่ตัวแล้ว โอเค
สุดยอดน้ำปลาร้านัว
อืม
อืม
ดีเจนวันนี้ มึงมาเป็นคนเก่ง
Very good Thai food <laughs> Very good Thai food จริงๆ อร่อยจริง
ทุกวันนี้จี๊ดมาก
วันนี้อร่อยมาก
เคยไอ้นี่บ้าเล่นเกมแบบที่ทุบแล้วแบบว่าไฟมันขึ้นอันสูงสุดอะวันนี้กูบอกเลยกูอย่างเงี้ย
เออ
อย่างงี้
จริง ไม่เชื่อ อ่ะไม่เชื่อ <laughs> คุณเลยไม่เชื่ออ่ะ
อืม อืมกูภูมิใจในตัวเพื่อนมาก
อ่ะย้ำชื่อร้านอีกทีหนึ่ง
ไม่มี เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวแปะไว้
หืมเอาจริงตั้งแต่ที่มันทำมาวันนี้อร่อยสุดนะ
น้ำปลาร้า
บอกเลยว่า เยี่ยมจริงๆเอาโอเคทุกคนก็คลิปนี้นะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าทุกร้านที่เรากินมาเนี่ย
เยี่ยมจริงๆ
confirm ว่าอร่อยจริงๆเพราะว่าก็คือเลือกจากร้านที่เรารู้สึกว่าเราอยากกินอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปหน้าอีกลองคอมเมนต์มาบอกได้นะคะเพราะว่าไม่ค่อยทำคลิปกินเท่าไหร่เพราะว่าช่องเราก็เป็นช่องแต่งหน้าแล้วแต่ว่าส่วนตัวเป็นคนชอบกินมากก็เลยอยากลองทำคลิปอะไรแบบนี้ใหม่ๆดูบ้างอยากมานั่งพูดคุยถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วก็ใครไปลองกินร้านไหนแล้วเป็นยังไงบ้างลองมาคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วแล้วก็ฝากไอด้าไว้ด้วยนะคะรับงานนะคะนางแบบถ่ายแบบใดๆใครอยากได้นางแบบตัวเล็กๆก็คือไปได้
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
แต่งนงแต่งหน้าอะไรก็คือได้หมด
ว่างค่ะ
ว่างโอเคแล้ววันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ